โอ้ย วันนี้ก็พาน้องน้ำมาเลี้ยงกินหมูกระทะวันนานๆกินทีเนาะ กับทางปามี่ปุ๊ กับน้องอุ๋งอายเนาะปามี่วันนี้ก็นานๆมาเลี้ยงหมูกระทะกันที แต่วันนี้พิเศษครับ คือผมเอาบ่าวเขียดมาด้วยนะครับ เอาบ่าวเขียดมาด้วย แต่พิเศษอะไรกว่าอีกครับเขาท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมเห็นแก้วน้ำที่เขาให้มาไหม เราต้องใส่น้ำเป๊ปซี่ใส่น้ำโค้กน้ำอะไรเนาะที่เขาให้มาเนาะแล้วก็ต้องไปจัดแจง เอง แล้วก็จะมี อันนี้แล้วก็จะตัวเนี้ยอันนี้คือไม่ใช่น้ำนะอันนี้คือน้ำซุปสำหรับใส่อันนี้เนาะ แต่ว่าครับผม น้ำซุปตัวนี้ครับ ซึ่งแก้วที่เขาให้มาชุดแรก บ่าวเขียด <laughs> หัวเองรุดเองได้ข่อยบ่าวเขียดครับผม เพิ่นเอาน้ำซุปครับ ไปเทใส่แก้วน้ำแข็งครับ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไว้
เอากินคนไหนคนไหน
อ่ะลองชิมให้ดูหน่อย
กินคนละครึ่ง
เพิ่นเอาน้ำซุป ไปเทใส่น้ำแข็งครับ
โอ้ยตายเลย
อันนี้ คือน้ำสูตรใหม่นะครับ <laughs> เอาชิมดูดิว่ามันอร่อยไหม เป็นไงบ้างครับ อร่อยไหมครับ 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 อร่อยไหม
อึ้งเลย
น้ำซุป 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 น้ำซุปเขาต้องใส่ ตรง หมูกระทะเนาะแต่เอาน้ำซุปมาใส่น้ำแข็งครับ เป็นไงอร่อยไหม
อึ้งเลย
เหลืออีกแก้วหนึ่ง แก้วหนึ่ง แก้วหนึ่งบอกเขียวว่าเขาจะดูดน้ำเองครับผม ซึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นคนผิดเขาแทนที่เขาจะเอาแก้วน้ำที่เขาให้มาเนาะแล้วก็ไปตักน้ำแข็งใช่ไหมล่ะแล้วก็ต้องไปกดน้ำตรงนั้นใช่ไหม หลังจากไปกดน้ำตรงนั้นปุ๊บแต่เขาเอาน้ำซุป มาเทใส่แก้วครับซึ่งจะดูดกิน
โหยหา ความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส
น้ำซุปแบบนี้ครับผมอันนี้คือน้ำซุปหมูกระทะเนาะเดี๋ยวไปใส่แก้วน้ำแข็งครับ